อ่าสวัสดีครับครับวันนี้ผมวุฒิครับวันนี้ก็พา เอฟ ซี มาติดตามมาชมแปลงทุเรียนสวนพี่อ้วนนี่ฮะอายุทุเรียนนะฮะสามปีห้าเดือนนี่ครับ ก็มาดูฟอร์มทุเรียนที่พี่อ้วนเขาเลี้ยงไว้ไม่ได้มานานมากนะฮะนี่ครับความเปลี่ยนแปลงก็นี่ฮะ โอ้สวยเลย แล้วก็กำลังเดินใบอ่อนด้วย แล้วใบก็กำลังแก่แล้ว แล้วทุเรียน ของพี่อ้วนนี่สามปีห้าเดือนติดดอกแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆจำต้นแรกได้ที่ผมเคยรีวิวไว้ เป็นชะนีที่ว่าเออเคยตัดหญ้าแล้วโดนไปครึ่งต้นเนี่ยฮะ แล้วดูสภาพต้นตอนนี้นะฮะ นี่ฮะอ่า ประมาณนี้นะฮะสูงประมาณนี้แล้ว แล้วมีดอกแล้วครับ นี่นะฮะของพี่อ้วนไม่ทำสารนะฮะบอกก่อนนะของพี่อ้วนไม่ได้ทำสารนะครับ ออกธรรมชาตินะฮะนี่ ดอกชะนีนะฮะ อ่าสองดอกสองช่อแล้วก็มีมาใหม่อีก แล้วเอ่อหมอนทองยี่สิบกว่าต้นของพี่อ้วนก็ออกแล้วนี่ครับ ทุเรียนสามปีห้าเดือนพี่อ้วนเน้นบำรุง อ่าครึ่งครึ่งอ่าก็อินทรีย์เคมีครึ่งครึ่งนี่ฮะ แต่ความสมบูรณ์เขาเน้นความสมบูรณ์การเข้าน้ำการ การให้น้ำในแต่ละช่วง แล้วก็การ อ่าสะสมอาหารเนี่ย อ่าสวยมากเลยเห็นไหมครับ อ่าเขาบอกออกเยอะกว่านี้นะพี่อ้วนบอก แล้วก็ปัด ได้ปัดออกไปบ้าง แล้วก็มีใบอ่อน นี่ฮะมีใบอ่อนออก ดอกก็ไม่ได้ร่วงนะฮะ อ่า ก็ถือว่าโอเคเลย นี่ฮะพาเพื่อน เอฟ ซี มาชมนี่ฮะเขาจะติดป้ายหมดเลยที่ออกดอก ก็เห็นว่ายี่สิบกว่าต้นพี่อ้วนจะลองไว้ดูประมาณต้นนึง ห้าหกลูกฮะแล้วแต่ที่กำลังต้นไว้ได้แล้วต้นใส เนี่ยไม่ได้เน้นเคมีมากเห็นไหมฮะ ก็ถือว่าโอเคเลย เนี่ยดูดอก โอ้ติดหลายหลายต้นหลายช่อเลยนะฮะอันนี้เป็น เอ่อหมอนทองนี่ฮะหมอนทอง ดูใบใหญ่เลยครับเห็นไหมใบใหญ่เลย อ่าต้นนี้ก็ ออกอยู่แต่น้อยหน่อยนี่ดู นี่ฮะ อ่าปีนี้สภาพอากาศด้วยอะไรด้วยนะทำให้ทุเรียนออกดอกง่าย ในช่วงของเขานะแต่ก็จะมีช่วงที่หล่นบ้างอะไรบ้างเหมือนกันนี่ครับ อ่า ดี ดีเจ็ดอ่านี่ฮะอันนี้ก็เติมพวกยิปซัมเข้าไปด้วย แล้วก็ของพี่อ้วนได้คุยกับเขาได้สะสมอาหารมาประมาณสองรอบก่อนออกดอกนะ อ่าทางใบสองรอบทางดินสองรอบนั่นเองแล้วก็เพิ่งจะมาเติมเติมปุ๋ยเข้าไปในรอบนี้ นิดหน่อยโหลดต้นทุนได้เยอะครับ นี่ฮะ ถือว่าออกดีเหมือนกันนะฮะ อ่าเดี๋ยวให้ดู เอ่อโซนโซนนู้นก็จะออกอยู่ นี่ต้นนี้ฮะ ต้นนิดเดียวเองนะครับ ออกหมดแล้ว แต่ไม่ได้ไว้เยอะนะฮะไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะตาย <laughs> เพราะเราไม่ได้ไว้แบบเป็นสิบยี่สิบเราไว้ประมาณห้าหกลูก เนี่ยของพี่โอก็ไว้อยู่ประมาณห้าหกลูก เนี่ยแนวทางผสมผสาน ก็ถือว่าออกได้เยอะแล้วเงาะก็ออกแล้วเหมือนกัน นะครับ เอฟ ซี มาดู เนี่ยโครงสร้างของ สวนพี่อ้วนก็จะอยู่ประมาณนี้ น่ารักเล็กๆน่ารัก กระทัดรัดไม่ได้สูงมากประมาณสี่เมตรประมาณนั้นฮะ อ่าแล้วก็ เอ่อทุเรียนก็เน้นความสมบูรณ์นะฮะ อ่าเน้นความสมบูรณ์อย่างนี้ก็ออกเหมือนกันเห็นไหมฮะที่ตราดเนี่ยโครงสร้างต้น มันไม่ได้ใหญ่มากถ้าที่ติดตามสวนนี้ที่ผมทำมาตั้งแต่เล็กๆต้นเล็กๆไม่ค่อยจะโต หรือว่าอะไรแบบเอ่อไม่ค่อยจะอวบเหมือนอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็เร็วนะสวนข้างๆเห็นไหมแป๊บเดียวก่อนมันสวนยางใช่ไหมแล้วก็มาปรับเปลี่ยนเป็นสวนทุเรียนก็สองปีกว่าเขาก็สูงแล้วอวบแล้วของพี่อ้วนสามปีห้าเดือน แต่มีดอกแล้วนี่ฮะมีดอกทุกต้นไม่ได้ทำสารเน้นจังหวะธาตุอาหารแล้วก็คุมการเข้าน้ำในครั้งแรก นี่ฮะอ่า ก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะทุกต้นเลยนะ เราดูโครงสร้างออกกระทั่งยอดนี่ฮะ เป็นทุเรียนธรรมชาตินะฮะเนี่ยออกอย่างนี้เลยครับ นี่พี่อ้วนเขาปิดออกไปเยอะอยู่เหมือนกันนะมันออกถึงปลายเลยบางที ต้นนี้ก็ออก นี่ครับสามปีห้าเดือน อ่าก็ถือว่า เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ ทำมาตั้งแต่แรกๆแล้วก็พี่อ้วนเขาประสบความสำเร็จแล้วนี่เห็นไหมฮะออกอยู่ประมาณนี้ แล้วต้นอย่างนี้เลยดูกิ่งโครงสร้างก็แต่งกิ่งมาตั้งแต่ช่วงแรกแต่พลาดไปนิดเดียวไปตัดยอดเร็วไปนิดนึงมันก็เลย แลต่ำๆเนี่ยฮะแล้วก็ไปกิ่งแขนงเดี๋ยวเขาจะเลี้ยงใหม่มันไม่พุ่งเท่าไหร่ อ่า ทุเรียนสามปีห้าเดือนสวนพี่อ้วนที่เขาสมิงจังหวัดตราดฮะ ก็เป็นอีกหนึ่ง สวนที่เริ่มออก แล้วจะเป็นโซนด้านบน อ่าสามปีห้าเดือนโซนด้านล่างนี่จะ ไซส์เล็กกว่านิดนึงก็จะเป็นปีหน้ามั้งน่าน่าจะออกอ่าเนี่ยแต่ไหนที่ตายก็ปลูกใหม่แซมใหม่แล้วก็ โตขึ้นเยอะแล้วนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวผมพาไปเดินเดินชมทั้งสวนอีกสักรอบนึงถือว่าสวยขึ้นเยอะเลยไม่ได้มา นานมากแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เพราะว่าข้างๆเป็นป่ายางก็เป็นป่าทุเรียนด้านล่างป่ายางก็เป็นป่าทุเรียนแล้วก็ด้านหลัง ก็เป็นป่าทุเรียนฝั่งนี้ ถัดไปแปลงหนึ่งก็เป็นป่าทุเรียนหมดแล้วมีป่ายางอยู่แปลงนี้แปลงเดียว เนี่ย โอ้โหก็ เป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้มาไม่เท่าไหร่ก็ออกดอกแล้ว เฮ้ยแอบเห็นทุเรียนสองปีของเขาก็ออกดอกออกดอกเหมือนกัน อ่า อันนู้นพี่วอมบอกสองปีหกเดือน เพราะว่าอย่างที่ เอฟ ซี เห็นเนาะผมก็ได้ ทำมาแล้วก็มาตั้งแต่เขายังไม่ได้ปลูกนี่ฮะ เฮ้ยของเขาก็ออกดอกแล้วนี่ต้นนี้ เนี่ยเป็นดอกแล้วเหมือนกัน โอ้ทุเรียนจังหวัดตราดนี่เร็วมากฮะ อ่าถ้า เอฟ ซี เห็นก็ไม่ต้องซีเรียสว่าเรา ปลูกกันอย่างนี้จริงๆทุเรียนตราดมันอย่างนี้จริงๆบางทีสองปีฝ่ามันก็ออก มันอยู่ที่สภาพต้นของเรานั่นเอง แล้วก็ภาวะอากาศที่จังหวัดตราดมันเอื้อเยอะอยู่ อุ้ยนี่ก็ออกนะฮะ เห็นไหมฮะด้านล่างนี่อันนี้เป็นหมอนทองเหมือนกันมั้งใช่ไหมเออน่าจะหมอนทอง นี่ครับโอ้ นี่ก็ออกออกธรรมชาติจริงๆนี่หลายกิ่งมากเลย อ่าต้นนี้ก็ออกเหมือนกันนี่ฮะต้นเล็กนิดเดียว เห็นไหมฮะ อ่าต้นเล็กนิดเดียวนี่ฮะ ออกเหมือนกันนี่ครับ อย่างของป้าที่ผมไปรีวิวแถวคลองฝางนู้นเนาะสองปีห้าเดือนของเขาก็ออกเหมือนกัน <laughs> แต่โครงสร้างต้นก็ของป้าเขาจะเอ่อ ก็คล้ายๆกันนะฮะนี่ฮะแต่นี้ก็ โอ้โหโอเคเลย อ่านี่ฮะไม่ได้มากันนานเลย ก็มาติดตามก็ออกกันหมดแล้วสวนโอก็ออก แต่สวนเอิมสี่ปีนะของพี่อ้วนก็ออก <laughs> สวนพี่คอนก็มีออกนะแต่ของพี่คอนน้ำท่วมแต่ก็ไม่ได้ตายฮะเยอะอยู่นี่ฮะ ก็ออกแล้วนี่ฮะ อ่าแล้วก็ ปรับเรื่องบ่อเห็นว่าพี่อ้วนบอกปรับเรื่องบ่อบาดาล เจาะบาดาลเสริมอีกลูกนึงมั้งเพราะว่ามันมันจะไม่พอ เนี่ย อืมต้นนี้ก็ออกโอ้มีออกอยู่สองสามต้นนะข้างล่าง นี่ เออออกเกือบหมดแล้วนี่ฮะ โอ้โหนี่ อ่ายืนยันความสมบูรณ์ได้เลยนะฮะ จังหวัดตราดเราความสมบูรณ์อยู่ แล้วก็อยู่ที่การ control ของพี่อ้วนก็ จะอยู่ที่การ เข้าน้ำผมบอกเลย ปัจจัยอยู่ที่การเข้าน้ำโอ้โหอันนี้ก็ยังออกเลย แต่ใบมันจะเป็นประมาณนี้ฮะเพราะว่าอากาศมันสวิงกลางวันร้อนกลางคืนเย็นแต่ว่าเดี๋ยวใบมันก็จะโอเคอยู่ เนี่ยตัวนี้ก็มีออกอยู่กิ่งเล็กออกเหมือนกัน เออแต่ก็ไม่ได้ไว้มั้งตัวนี้ เพราะมันเล็กเกิน <laughs> นะพาไหนก็มาแล้วพามาชมผู้ ชมให้ทั่วเลยนะฮะทุเรียนสามปีห้าเดือนของพี่อ้วนออกแล้วนี่โหนี่ก็ออกโอ้โห ดูดิฮะ เออผ่านวิกฤตมาแล้วนะจะมีอาทิตย์ที่แล้วมันจะวิกฤตดอกร่วงกันเยอะแล้วดอกฟอของจังหวัดตราดนะฮะตอนนี้ก็ผ่านวิกฤตไปแล้วเพราะอากาศน่าจะนิ่งๆหน่อยแล้ว ของผมก็ดอกฟอไปนิดหน่อยแล้วก็ร่วงนิดหน่อยแล้วก็พอเราเข้าน้ำอาทิตย์นั้นเข้าน้ำเกือบทุกวันเลยแล้วก็หยุดร่วงแล้วก็จะโอเคอยู่ นี่ก็ออกแล้วนี่ฮะหืม โอ้ ออกเยอะเลยเหมือนกันนะเนี่ย นี่ก็ยังออกแทงเข็มมาด้วยมั้งยังยัง นี่ก็ออกมาช่อนึงริมบ่อเลย สองช่อโอ้โหนี่ฮะ โอ้โหเฮ้ยออกหลายต้นอยู่ นี่ข้างบนก็ออกอีกนี่ฮะ เอา <laughs> ต้นประมาณนี้นะฮะสามปีห้าเดือน นี่นี่ก็ออกฮะ ผมมันเนี่ย อันนี้ยืนยันได้เลยว่าพี่อ้วนไม่ได้ทำสารนะฮะ ดูสภาพช่อยาวประมาณนี้ นี่ฮะ แล้วก็เน้นความสมบูรณ์อย่างเดียว นี่ต้นต้นตรงบ่อบาดาลเก่าก็ออกแล้วนี่ฮะ นี่ โอ้โหนี่หมอนทองนะคุยหลายช่อเหมือนกัน เนี่ยถ้า เอฟ ซี เห็นจะได้เป็นกำลังใจให้นะทุเรียนถ้าเราทำดีๆ ไม่ต้องต้นใหญ่มาก ความสมบูรณ์ดีๆเนี่ยฮะเขาก็ ออกลูกให้ได้ แต่อย่าไว้เยอะนะครับ ไว้เยอะเดี๋ยวโทรมก็สี่ห้าลูกห้าหกลูกได้ อย่าไปไว้แบบเฮ้ยติดเป็นสิบก็ไว้เป็นสิบนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาอย่างนั้นนะครับ แต่อย่างเงี้ยนะฮะถือว่า อ๋อโอเคเลย แล้วโดยรวมนี่สวยมากเลยพอเราวางแปลนดีๆ ระยะดีๆก็ก็ถือว่า คือทุเรียนอ่ะไม่ไม่จำเป็นต้องแบบระยะเหมือนสมัยก่อนเพราะเราแต่งโครงสร้างพุ่มอยู่แล้ว แล้วลูกเราไว้ที่ต้นเราไว้ในต้นเราไว้ในกิ่ง คือเราก็ต้อง ดูหลักการดูแต่แนวทางการทำงานเรื่องลดเรื่องแรงงานอะไรหลายอย่าง พื้นที่บางทีเราก็ต้องดูพื้นที่ด้วยไม่ใช่ว่าโปร่งอย่างเดียว โล่งอย่างเดียวมันก็ดีแต่ต้องดูจุดการคุ้มทุนอีกอะไรหลายๆอย่างนะเราต้องมองให้ มองให้ครบวงจรนี่ฮะระยะจำได้หนึ่งสองสามสี่ห้า หกก็ระยะก็อยู่ที่ประมาณหกคูณหกคูณหกเหมือนกัน ของพี่อ้วนพื้นที่ห้ามาห้าไร่เห็นไหมฮะ อ่า ถือว่า โอเคอยู่ตอบโจทย์อยู่เอ้ยไม่ใช่หกคูณหกเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดอ่าหกคูณเจ็ดประมาณหกคูณเจ็ดนะ โครงสร้างต้นประมาณเนี้ยฮะเนี่ยประมาณเนี้ยฮะอีกสี่ปี พุ่มก็จะออกมาติดกันหน่อย ก็เกือบเกือบชนกันแต่เราแต่งพุ่มแล้ว มันก็จะเหลือช่องไฟอยู่ฮะ พอเหลือช่องไฟอยู่ทำให้เอ่อพื้นที่ ของเราเนี่ยถามว่าพ่นยาเนี่ย มันก็ ประหยัดไปอีก ถ้าเรามองในแนวที่ว่าเอ่อไม่ซีเรียสพ่นยาไม่ได้ แต่เราแต่งพุ่มให้ยังไงให้มีช่องไฟอยู่ประมาณสักสองเมตรตลอด เราจะไม่ให้พุ่มมันใหญ่กว่านี้ เวลาพ่นยามันก็จะไม่บางที ถ้าเราเข้าใจอ่ะมันไม่เปลือง เพราะมันอยู่ติดติดกันพ่นอันนึงก็ไปโฉบอันนี้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนอยู่ในสวน แต่ถ้ามันห่างมากมันก็ตกลงดินเยอะ ไอ้ ข้างๆมันก็ไม่ค่อยได้อ่ะมันก็ต้องมอง ข้อดีข้อเสียแยกกันคนละอย่าง เราจะไปมองว่าเฮ้ยติดกันเสีย มันไม่ได้แสงไม่ได้อากาศ ถ้าเราไม่แต่งเลยแบบสมัยก่อนมันใช่ แต่เดี๋ยวนี้เราแต่งพุ่มพุ่มก็จะอยู่ประมาณเนี้ย เราก็จะไม่ได้ไว้ให้มันแบบเออ เป็นอะไรที่เออเหมือนไง คือมันใหญ่โตมโหฬารแล้วการทำงานยาก แล้วต้นทุนเราสูง มันก็หลาย ๆ อย่างปัจจัยหลายปัจจัยเนาะเพราะว่าการทำงานมันก็ต้องเอ่อดูแต่ หน้างานเราพื้นที่เราแรงงานของเราแค่นั้นเอง แล้วก็โครงสร้างเราแต่งเป็นสมัยใหม่เนี่ย การจัดการสวนมันก็ง่ายขึ้นนะ มันก็เลยมองว่าเฮ้ยปลูกระยะไหนก็ได้อยู่ที่เราอย่าไปซีเรียสว่าจะต้องห่างจะต้องทีมีลูกเหมือนกันหมดไม่ต้องไปซีเรียสถ้าเราไม่ไว้ให้มันทึบเกินไปนั่นเองฮะ อ่าก็ต้องมอง แนวทางช่องทางให้ออกนะฮะอ่า นี่ถือว่าโอเคเลยสามปีห้าเดือน เอฟ ซี ติดตามก็หายไปนานเหมือนกันส่วนนี้ที่ผมไม่ได้มารีวิวเลยมาอีกทีผิดไปหมดแล้ว <laughs> อยู่ไปตายหมดแล้วส่วนข้างๆนู้นก็ออกแล้วอันนู้นสามปีแปดเดือน ฝั่งนู้นแต่อันนู้นก็ทำสารอ่า อันนี้สองปีหกเดือนมีออกไปบางต้น ของพี่อ้วนสามปีห้าเดือนก็ออก ยี่สิบสามสิบต้นฮะ ฝั่งนู้นก็ออกอยู่แต่จะมีปัญหาเรื่องน้ำหน่อยที่นี่ น้ำจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ฮะ อ่ะยังไงผมก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะอันนี้เป็นคลิปอัปเดตสวนพี่อ้วนนะฮะที่เขาสมิงก็ เขามีเพจนะเป็นเพจเอ่ออะไร เดี๋ยวผมลงไปในลิงก์ก็ถ้าอยากได้ชิม เห็นพี่อ้วนว่าขายอยู่ถ้าอยากชิมทุเรียนสวนนี้ก็เดี๋ยวผมลงเพจอ่าใต้ใต้คลิปผมก็ได้แล้วก็ ถ้าออกดอก แล้วติดเนี่ยเอ่อก็ลองติดตามเขาทางเพจเผื่อจะสั่งเขาชิมก็ได้ว่าถ้าเราติดที่สวนที่เราติดตามช่องผมมาเนี่ยสามสี่ปีเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยแล้วเออแต่ละสวนเนี่ยเริ่มมีผลผลิตแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองเอฟเขาดูอ่าของผมก็จะมีเพจของผมก็เป็นสวนบ้านเราอันนั้นผมก็จะลงขายของผมเหมือนกันฮะเพราะปีนี้ผมมองแล้ว อาจจะต้องทำตลาดบ้านเราเยอะหน่อย <laughs> เพราะเพราะตลาดนอกมันมันปัจจัยการขนส่งมันเยอะเนาะก็ต้องค่อยๆช่วยดูแนวทางมันไปหาช่องทางมันไปอาจจะ ถูกบ้างแพงบ้างก็ว่ากันไปแต่คุณภาพอยากให้มันได้ของดีอยู่แล้วฮะแต่ละสวนที่เขาทำเพราะว่าเป็นเป็นแบบเราอยากทำอะไรแบบยั่งยืนฮะให้มันอยู่กันแบบยาวๆไม่ใช่ว่าทำวันนี้กินวันนี้แล้วก็หมดไปเราอยากทำวันนี้กิน ได้ถึงพรุ่งนี้ลืนนี้ไปเรื่อยๆตรงนั้นเพราะว่าเราอยู่ที่ เอ่อเนี่ยความตั้งใจอ่ะอยากทำให้มันออกมาดี ไงก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะฮะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับบางทีผมอาจจะทำหลายอย่างแล้วตอนนี้เพราะว่าเอ่อ ทั้งบอนสีบ้างอะไรบ้างก็เพราะผมเองก็สไตล์นี้อยู่แล้วก็ทำในหลายอย่างก็เดี๋ยวจะมีแปลงใหญ่ ที่กำลังจะปรับพื้นที่อะไรห้าสิบไร่ก็ไปปรับพื้นที่เหมือนกันอ่ะประมาณนี้ครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ